วันนี้นะคะมาเห็นความสวยงามของอาฝั่งเมียนมานะคะ ฝั่งท่าขี้เหล็กค่ะ ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอก็ได้เจอได้เห็นแล้วค่ะว่าฝั่งท่าขี้เหล็กเนี่ยไม่ธรรมดานะคนใหญ่โตมากค่ะ เห็นบรรยากาศเขานะ ฝั่งเราฝั่งฝั่งแม่สายใช่ไหมคะ ยัง
เดี๋ยวมองไม่เห็นเลยคุณ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่พอ เท่ากับฝั่งท่าขี้เหล็กกันนะทุกคนค่ะ
ฉันมองไม่เห็นถนนคุณ เดี๋ยวกันนะ
ทางขึ้นดอยนะคะขึ้นดอยนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เอารถขึ้นไปก็ได้นะคะทุกคน พวกเราไม่รู้ว่าเขาขึ้นไปได้นะพอไปเห็น ก็มีคน เอารถขึ้นไปได้นะคะ ประกายก็รู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากค่ะทุกคนได้มาเห็นบรรยากาศวิวสวยๆนะคะ ฝั่งเมียนมาค่ะทุกคน ดีใจมากค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ เป็นที่ระลึกค่ะ ตอนนี้กายอยู่ที่ ฝั่ง แม่สายนะคะทุกคน อากาศดีค่ะ ช่วงนี้นะคะอำเภอแม่สายค่ะ
เราก็จะจอดอยู่ข้างล่างนะคะทุกคน
ทางลงก็ประมาณนี้นะคะทุกคน
ก็ต้องเดินลงมาอย่างนี้นะคะ
ลำบากนิดนึงนะคะ ทางขึ้นก็ลำบาก ทางลงก็ลำบากค่ะ แต่พอได้ขึ้นมาแล้วนะคะ ดีใจค่ะ
โอ้โห ดูดิ ดูโหดูดูดู ทางขึ้นทาง
ว้าว
ว้าว ไม่ธรรมดานะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน
ขึ้นดอยนะ ลงดอยกำลังลงนะคะตอนนี้กำลังลง
บ๊ายบายค่ะ ประกายฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน
ลงลงดอยค่ะ
ลง
พูดเสียง